ทำไมน้องยืนแบบนั้นน่ะ
อุ๊ยอันตรายนะเนี่ย
เฮ้ยลงมาเร็วๆ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อุ้ยกุ๊กกุ๊กแล้วจะพาเด็กๆไปรถอะไรอ่ะ
เอ้าพาไปรถอีแตนมั้งก็นี่ไงรถกระบะ
อุ้ยกุ๊กกุ๊กแต่ฉันน่ะเพิ่งเห็นข่าวเด็กตกหลังรถกระบะนะเธอจะให้เด็กๆนั่งหลังกระบะไปหรอ
ก็ไปรถกระบะนั่นแหละเธอเนี่ยคันเดียวนั่งได้หลายคนถ้าไปรถเก๋งนะมันนั่งได้นิดเดียวเองรีบมารีบมาเร็วๆๆๆมาเลยอันนี้
เยี่ยมแล้ว
เย้ไป
โอ้โห กุ๊กกุ๊กทำไมหลังกระบะเธอเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยก็มันธรรมชาติอะเธอ
ส้มเต็มเลย
โอ้ยสงสัยไปจอดที่สวนส้มมา
นี่ไปแอบขโมยส้มเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ ช่วงนี้ส้มมาแรงเธอไป let's go อุ๊ยแต่เดี๋ยวก่อนมีกฎทั้งหมด4ข้อนะคะ
กฎอะไรบ้างคะ
ก็ง่ายๆนะคะ 1. ต้องเชื่อฟัง 2. ห้ามยืนเด็ดขาดตอนที่รถกำลังขยับนะคะข้อที่3ข้อนี้สำคัญสุดเลยห้ามโบกไม้โบกมือไปมาอย่างนี้นะรู้ไหมเพราะอาจจะโดนกิ่งไม้บาดได้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
ก็คือห้ามตดใช่ไหมถ้าคนอยู่ท้ายลมอ่ะอุ้ยเหม็นเป็นลมตายเลย
เฮ้ไม่ใช่ตดอะมันตดได้แต่ที่อันตรายอะคือห้ามนั่งขอบแบบเรานี่ต้องให้ผู้ใหญ่ที่แข็งแรงนั่งเท่านั้น
อ๋อฉันก็นึกว่าห้ามตดโอเคงั้นเราไปเลยกันดีไหมทุกคนงั้นก็ไปกันเลย
เย้ เชื่อฟังนะเชื่อฟังนะ โอ้ยอากาศดีมากเลยอะแพตตี้อุ้ยมะม่วงบ้านนั้นก็เลิศเวอร์ โหเลิศมากอะเฮ้ยแพตตี้ทำอะไรอะ
อุ้ยลูกไหนน่ากินบ้างเนี่ยอุ้ย กินหมดเลยดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเนี่ยฉันก็เห็นส้มมันอยู่หลังรถเธอเธอก็คงไม่ได้กินหรอกฉันก็เลยว่าจะกินสักหน่อย
อ๋อมันก็เลิศนะนี่ข้อดีของการจอดที่สวนส้มเห็นไหมได้ส้มฟรีเลย
ดีขนาดไหนเจ้าของเขาไม่ไล่ตาม
โอ้โหส้ม
เฮ้ยบิวเราไม่ต้องไปเชื่อฟังพี่เขาหรอกใช่ไม่ต้องไปฟังหรอกพวกเรายืนเลยดีกว่าโอเค เฮ้ยบิวนั่งลงสิมันอันตรายนะ
เฮ้ยวันเงียบๆสิ
อุ้ยส้มมันอร่อยดีนะแพตตี้นะ
โอ้ฉันกินหมดแล้วนะเธอ
ไปอดอยากมาจากไหนนี่
โอ้ยมันของมักเนาะ
อ๋อเฮ้ย ทำไมน้องยืนแบบนั้นน่ะ
อุ้ยอันตรายนะเนี่ย
เฮ้ยลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆเบลเพชร โอ้โห ไม่ฟังเลยอะแพตตี้วันหลังอะฉันจะไม่พาน้องสองคนนี้ออกมาเที่ยวไหนแล้วนะดูสิพูดไปก็ไม่ฟังเลยอะพูดเข้าหูซ้ายทะลุตูดขวา
โอ้ยเด็กมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเธอเนี่ยเราพูดไปยังไงมันก็ไม่ฟังง่ายๆหรอกปล่อยเขาไปเถอะ
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยบิวเฮ้ยบิว เกิดอะไรขึ้นแพตตี้
เฮ้ยกุ๊กกุ๊ก เลือด
น้องเขาโดนไม้ฟาดหัว
เฮ้ยกระโดดสิกุ๊กกุ๊กเลือดเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยเลือดเต็มเลย
เฮ้ยแพตตี้รีบบอกคนขับรถเลยให้รีบกลับบ้านก่อน
โอ้ยได้
หรือไปโรงพยาบาล
โอ้ยฉันว่าต้องโรงพยาบาลแล้วมั้ง
เฮ้ยนะขอดูหน่อย ไปโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
โรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ